ผู้ชมกันด้วยอยู่กับผมอีกแล้วชมาร์ท Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับ Minecraft นั่นเอง ซึ่งเป็น Minecraft EP 5 แล้ว นะคะ โอเค อะไรเพิ่งเริ่มตีเลยเหรอ เพิ่งเริ่มนี่บุกเลย ไอ้ creeper ตัวเล็ก creeper ตัวเล็กน่ารำคาญ น่ารำคาญมากอะไร creeper ตัวเล็กเนี่ย โอเค ตรงนี้ ผมจะทำเป็นแบบ ปล่องหรือหลุมศพตัวอะไรต่างๆก็ได้ โอเค เดี๋ยวขอไปขุดหินก่อนแล้วกัน อยู่ไหนเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไร ไอ แมงมุม ตาย ตีแรงตีแรงกว่า creeper creeper แค่ทำให้หมุน หัวแต่ตีไม่ค่อยแรงอันนี้ตีแรงอยู่ตีแรง ส่วนไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้น ก็โหดน่าจะโหด มากเลยแหละ โอเค นี่ผมไปเล่นหลังไมค์มาผมไปขุดถึงนี่ ตรงนี้ไม่ได้ขุดแล้วขุดตรงนี้แทน โอเคขุดต่อเลย ขุดต่อขุดต่อขุดต่อ เราจะเล่นเอาชีวิตรอดไปแบบนี้จนจบเลยจนถึงบอสใหญ่ โอเคเจอฐานแหละโอ้ยดิน ดินไป โอ้ย จืดขุดฐานไป เอาแล้วจะขึ้นยังไงอะทีนี้ ไม่รู้อันนี้คืออะไร ไม่รู้เท ขวานแน่เลย อะแล้วจะขึ้นยังไงไฟก็ไม่มี ลืมทำไฟ จืด ได้แล้ว ไม่หมด ทำมาต้องเยอะจะหมดเร็วได้ไง จืด โอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เอ้าลืมเปลี่ยน ขุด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  เอ้าพังแล้วเหรอ ใช้แป๊บเดียวเองที่ขุดเหล็กก็ได้ โอ้ที่ขุดเหล็กขุดเร็วมากเลย ขุดตรงนี้ข้างบนข้างบนตรงนี้ โอเค ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ ต่อไปก็ทำเป็น แบบนี้ อะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บ แล้วก็เอาไม้สีขาวนี้ อะจึ๊บ ยังขุดไม่หมด ขุดประมาณนี้พอขี้เกียจขุดแหละ โอเคขึ้นไปข้างบนข้างบนทางขึ้นอยู่นี่ วะ อ๋อเสียงในถ้ำตกใจหมด บุกอีกแล้วแมงมุม แมงมุมเลย ถึงโอ้โหตีแรงตีแรงทางนี้ตีแรงกด ตัวเมื่อกี้อีกโอ้ยเกือบจะว่าไงพ่อคะ มีอะไรให้ซื้อปะลืมไปไม่มีแอมเรานี่หว่า นี่ คือ แอมเราแบบลงมอดอันใหม่ โอ้ใช้เยอะมากเลย ไปแล้วนะพ่อค้า เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ อันนี้มัน damage เท่าไหร่วะไอ้ปืนอันเนี้ยอยากรู้จริงๆ damage เท่าไหร่ อ๋อลืมไปมันเป็นปืนนี่หว่าไม่มีลูกกระสุนยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้อ้าวยิงไม่ได้ โอเคนอนดีกว่า นอนไม่ได้อีก นกก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วไม่มาตรงนี้แต่อาจจะมาแล้วก็ได้ ตรงนี้ผมก็เป็นดอกไม้แบบฉบับใหม่ที่ผมลงมอดมา ตอนกลางคืนละนอน ตอนนั้นนอนไม่ได้ตอนนี้นอนได้แหละ โอเค ตัดไม้นิดนึงเดี๋ยวไม้ขาดแรงแรงขาดเอ้ยขาดแรงไอ้แรงขาดเอ้ยเอ้ยขาดแรงเอ้ยเอ้ยแรงขาด ของอยู่นี่ แล้ว ที่ตัดไม้หาย อ๋อต้องทำนะ ไม่อยากทำไง อาเจิบอาเจิบ โอเคได้ที่ตัดไม้มาแล้ว ไม้ขยับนี่สวยมากเลย อันนี้ขยับแบบเป็นเยลลี่เลยอะ โอเค เอ้ยอีกแล้ว ทีนี้เป็น creeper โอ้ยมึนหัวอีกแล้วมึนหัวทางกระเพาะ ติดบ่อยก็ไม่ดีนะเนี่ย โอ้ย ไม่ติดแล้ว ดีนะที่มันไม่รุนแรง โอ้โห น่าบ่อยจริงๆเลยฆ่าปลาก่อนดีกว่า สวัสดีปลาวาฬไม่ได้ฆ่าแกหรอกเดี๋ยวฆ่าปลาตัวนู่น ฮะไปซะละ เฮ้ยเฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว creeper อีกแล้ว อื่นดีกว่า มันหัว มันหัว โอ้ยตีเจ็บไม่ตีเจ็บดิมันหัวมาก ว้าวว้าวว้าวโอ้ย กินอาหาร ยำดอกไม้นี้ไปหามาจากตรงโน้นแล้วเอามาปลูกตรงนี้แทน เดี๋ยวตรงนี้อาจจะทำเป็นสะพาน น่าจะใช่ทำเป็นสะพานดีไหมเนี่ย สะพานแม่น้ำ ให้น้ำตรงเตง หลวง เอาหินขึ้นไป ทำ โอเค อ้าวปักอยู่ ห้ามล่วงห้ามล่วง โอเคสะพาน แบบนี้ดูสวย ไปไม่ถึง โอ้ยขึ้นไปไม่ได้ จริงๆทำแม่น้ำข้างล่างดีกว่า ขึ้นมาข้างบนได้แล้ว โอเค ตรงนี้ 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 Fuck you จะล่วงก็ล่วงไปเนี่ย สะพานก็ใหญ่เกิน ฟ้าลืมดูข้างล่าง ร่วงบ่อยจริงไม่น่าทำสะพานเลยทำข้างล่างดีกว่า ไหนๆก็ทำข้างบนและทำข้างบนต่อ โอ้ย วางไม่ถึง โอ้ย ดีนะตกมาตรงนี้พอดีโอ้ยแหลกแหลกโอ้ย แหลก โอเคเมื่อไหร่จะวางได้ถามจริง นานมากกว่าจะวางสะพานเสร็จ ชั่วโมงหนึ่ง โอ้นั่นไงนกไปบินอยู่ตรงนั้นแทนแหละ โชคดีจะได้ไม่จิกบ่อย ไอ้นี่ก็ล่วงจัง โอ้ย หินหมดเลย ต้องหิน58อัน จึ๊บ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว เอาไม่ถึงสักที อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ถึงยังถึงยังถึงยัง ถึงยัง น่าจะถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาหินหมดนอม ยังไม่ถึงเลยหินหมดซะแล้ว ทำยังไงดีเนี่ยสะพานขาดแล้วเนี่ย ขุดตรงนี้เอา ไม่เอาไม่ยามขุด หินหมดแล้วก็หมดเลยต้องไปหาใหม่ ลืมไปว่าอยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอเก็บอยู่ในกล่องหรือเปล่า นะ ไปใช้งานมาแล้ว เอาหินอันนี้ก็ได้ไม่เห็นจะเปลือง ที่ขุดก็พัง ใช้หินอันนี้แหละดีสุด อันนี้มาของ ดีสุดดีสุด สุดจัดประหลาดว่าดีสุดไม่ดีสุดไม่รู้ เดี๋ยวนะ ไอตัวนั้นก็มา บุกบ่อยนะเราอ่ะ เดี๋ยวไอตัวเนี้ย <laughs> ไอตัวนี้มันอยู่ตรงสะพานตรงนี้พอดี น่าจะไม่ตกนะ หมดแล้วเหรอนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้โหใช้หินเปลืองมากเลยวันนี้ ฆ่าหมูหน่อย โอเค เอาวันนี้ หมดแล้ว นึกว่าจะพอ หมดซะแล้ว เหลือแค่6อัน น่าจะพอ ชิบหายวางผิด โอ้ดีนะ มีอันนี้ไว้อยู่ เตรียมไว้อยู่ มาให้หมด ดีนะที่เก็บไว้อยู่ ไม่งั้นก็หาไม่มีที่ขุด อือฮึโอ้ยเหนื่อย นอน คุณครูทำจนถึงตอนกลางคืนเลย โอเค พอแค่นี้ ตรงนี้มืดมากเลยเอาไว้อย่างนี้เลย โอ้ยได้สะพานมาแล้ว อันนี้ได้สะพานยังไม่ได้ใจเท่าเพชร เท่าไหร่ แต่ก็ มาทำให้มันเสร็จกด กว่าจะเสร็จเหนื่อย เหนื่อยมาก อาทิตย์ไปขุดหินต่อ หินหมด ลืมไปตรงนี้ไม่มีหิน ตรงนี้ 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 ตรงข้างล่างตรงนี้แหละมีหิน ใช่ ตรงนี้มีหิน มีหินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ขุดไป ขุดให้หมดอะที่เป็นหินอะขุด ตรงนี้ หิน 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 เอ้าแตกแล้ว ถึงตรงนี้จะเป็นหินแต่ก็ไม่ขุดแล้วพอแล้วที่ขุดแตก ครับตรงนี้เลยครับที่ขุดตรงนี้ อ๋ออยากได้ดาบเพชรแล้ว เมื่อไหร่จะได้เนี่ย ดาบเพชรเนี่ย เฮ้ยทำโล่เหรอ เดี๋ยวมีเหล็ก น่าจะทำโล่ได้ โล่เหล็ก ต้องเผาเหล็กก่อนเผาเหล็กเหล็กเหล็ก เผาเหล็กต้องเผาเหล็กต้องเผาเหล็ก ไหนเหล็กไหนเหล็กเหล็กอยู่ไหน เหล็ก อันไหนเหล็กอ๋ออันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยหมา เฮ้ยจำได้ว่ามีกระดูก กระดูก เอาไหม โอ้โหกระดูกหมดแล้วอ่ะ ต้องไปฆ่าสเกลิตันนะ ต้องการกระดูก ตรงนี้ห้ามไป แล้ว ตรงนี้ห้ามไปห้ามไป ตรงนี้ก็ ห้าม ห้ามไป ห้ามไปที่อื่นเพราะจะทำ เป็นสัตว์เลี้ยง โคตรใจร้ายเลยชิบหาย ห้าม ห้ามไป โอเค ห้ามไปจะให้กระดูกอยู่ กระดูกหายหมดแล้วอ่ะ กระดูกหายหมดเลย เอายังไงดีอ่ะ เอาไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเผาเหล็กกัน เผาวันนี้แล้วกัน โอเค ทรายเหรอ ทรายเอาด้วย ทรายปิด ปิด ปิดให้ ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นน่ะขนแกะด้วยขนแกะก็เอา อะไรหมา โอเค โอเค คลิปนี้เหนื่อย ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แหละ แต่ขอจบคลิปเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ โอเค แต่อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จ้า